กระปุกปัสสาวะครับ เวลาไปโรงพยาบาลหลายๆ คนก็จะต้องสงสัยนะว่า เอ๊ะ เก็บปัสสาวะฉันต้องเก็บมากหรือเก็บน้อย ต้องเก็บเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวผมเองก็จะบอกคนไข้ว่าเก็บปัสสาวะประมาณครึ่งกระปุกนะครับ จริงๆ แล้วเก็บมาเต็มกระปุกเราก็ตรวจไม่หมดหรอกครับ การตรวจขึ้นอยู่กับบาง test เช่น ตรวจสารเสพติดในปัสสาวะครับ ตรวจการตั้งครรภ์ อันเนี้ยอาจจะใช้ปัสสาวะนิดเดียวนะครับ กรณีที่ใช้เป็น manual ครับ ใช้มือจุ่มธรรมดาเนี่ยใช้นิดเดียว แต่กรณีที่ใช้เครื่องตรวจครับ เขาจะต้องเอาฉี่ของเราอะไปเทใส่ tube สมมุติว่าอันเนี้ยคือ tube ที่จะต้องเอาเข้าเครื่องทดสอบ เป็นเครื่องวิเคราะห์ครับ automate เนาะ analyzer นะ ก็จะเอาเยี่ยวในเนี้ยครับ เทเข้าไป พอเทเสร็จปุ๊บ เยี่ยวมันต้องเยอะครับ ถ้าเยี่ยวมันน้อยๆ เครื่องมันไม่อ่าน มันไม่ทำให้เรา อันนี้เคยเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนึกไม่ออกให้เก็บสักครึ่งกระป๋องไว้ก่อนเลย แล้วที่สำคัญครับ ฝาเป็นแบบนี้ใช่ไหม หมุนให้แน่นนะครับ ให้แน่น แล้วก็เวลาเก็บก็ประคองมาดีๆ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหก